ตรายาจะวินาสเมนตุ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้ทรงมีพระปัญญาจักขุ ทรงขจัดมลทินคือโมหะได้แล้ว ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้หลุดพ้นแล้ว ทรงปลดเปลื้องหมู่ชนผู้เป็นเวไนยจากบ่วงแห่งมาร ให้ถึงซึ่งความเกษม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระองค์นั้น ผู้เป็นที่พึ่งและเป็นผู้นำแห่งโลก ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอความสำเร็จและชัยชนะจงมีแก่ท่าน และขอให้อันตรายทั้งปวงจงถึงความพินาศไป ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทรสะธารี สาตาวะโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานะมามิ โมหัปปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ พระธรรมใดเป็นดุจธงชัยของพระศาสดาพระองค์นั้น แสดงหนทางให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์แก่สัตว์โลก เป็นญาณนำออกจากทุกข์ เป็นสภาพทรงไว้ซึ่งบุคคลผู้ทรงธรรม ธรรมอันบุคคลประพฤติดีแล้วนำมาซึ่งความยินดี ทำให้ถึงซึ่งความสงบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้าแด่พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันทำลายเสียซึ่งโมหะเข้าไปสงบความเร่าร้อน ด้วยเดชแห่งพระธรรมนั้น ขอความสำเร็จและชัยชนะจงมีแก่ท่าน และขอให้อันตรายทั้งปวงจงถึงความพินาศไป สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสะยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ พระสงฆ์หมู่ใดเป็นกองทัพประกาศพระสัทธรรม ดำเนินตามพระสุคตผู้ศาสดา ชำนะแล้วซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก เป็นผู้สงบเองแล้ว ประกอบผู้อื่นไว้ในความสงบด้วย ย่อมกระทำพระธรรมอันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ให้มีผู้รู้ตาม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้าแด่พระสงฆ์ผู้ประเสริฐหมู่นั้น ผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ผู้เสมอกันด้วยศีลและทิฏฐิ ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์นั้น ขอความสำเร็จและชัยชนะจงมีแก่ท่าน และขอให้อันตรายทั้งปวงจงถึงความพินาศไป